สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมหนุ่มธนบันสัมมาชีพกับ YouTube Channel สอนทำแฟรนไชส์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมคงต้องเปิดตัวด้วยการเล่าถึงที่มาที่ไปของทำไมคนเราจึงต้องทำแฟรนไชส์กันนะครับ ซึ่งวันนี้คงเปิดแบบง่ายๆ ฟังสบายๆนะครับ ก็คือเจ้าตัวแฟรนไชส์เนี่ยหลายท่านคงเคยได้ยินใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะก้าวเท้าออกจากบ้าน ออกทางขวาออกทางซ้ายก็ตาม อาจจะเจอร้านสะดวกซื้อในรูปแบบของเป็นแฟรนไชส์ ก็ทรงทราบกันดีนะครับ สีฟ้าสีเขียวสีเหลืองก็ว่ากันไป ทานอาหารครับเป็นฟาสต์ฟู้ดก็เยอะแยะมากมายที่เป็นระบบแฟรนไชส์ เอาละวันนี้ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะผันตัวมาขายแฟรนไชส์หรือว่าทำระบบแฟรนไชส์บ้าง ลองมาฟังซิว่าสิ่งที่ผมพยายามนำเสนอทาง channel นี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับคุณมากขนาดไหน ท่านผู้ฟังครับแฟรนไชส์นะครับมันเป็นเครื่องมือขยายสาขาที่อัจฉริยะและทรงพลังเป็นอย่างมาก และก็ในแต่ละปีนะครับจะเกิดผู้เล่นหน้าใหม่เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย หนึ่ง สอง สาม สาขาภายใน หนึ่ง ปี หรือระดับพีคสุดเลยนะครับ จนถึง สิบถึงร้อย สาขาในปีหนึ่งก็เกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่านะครับด้วยทฤษฎีของพาเรโตนะครับ ทฤษฎี ยี่สิบ แปดสิบ ที่เราเคยได้ยินกันมา แน่นอนครับ ในจำนวน หนึ่งร้อย สาขาที่เกิดขึ้นมา ก็คงจะมี ยี่สิบ เท่านั้นที่อยู่รอดปลอดภัย อีก แปดสิบ อาจจะเกิดการล้มหายตายจากไป ซึ่งอันนี้เพจของผมเองนะครับ จะพยายามให้ข้อมูล และทาง YouTube Channel ก็พยายามให้ข้อมูลที่จะบอกว่า เฮ้ย ทำไมเราไม่กลับล่ะ จากที่เคยสำเร็จแค่ ยี่สิบ มาสำเร็จสัก แปดสิบ และก็ล้มหายตายจากให้น้อยลงจะดีกว่าไหม ท่านมาถูกทางแล้วครับ วันนี้ผมกำลังจะบอกว่าเราจะเดินหน้าทำแฟรนไชส์ให้ขายดีและสามารถอยู่รอดปลอดภัยในระยะยาวยาวยาวต่อไปนั่นเองนะครับ ทุกท่านครับ ผมพูดถึงแม่น้ำเจ้าพระยากันแล้วกัน ทุกท่านนึกภาพออกใช่ไหมครับ แม่น้ำเจ้าพระยานั้นนะครับ ยิ่งใหญ่ได้ เพราะว่าเกิดจากการไหลมารวมตัวกันของแม่น้ำอะไรบ้างครับ แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง ยม น่าน สแกกรัง แล้วก็ป่าสักใช่ไหมครับ ความยิ่งใหญ่ของผู้ขายแฟรนไชส์หรือว่าแฟรนไชส์ซอร์ก็เช่นเดียวกัน ล้วนต้องเกิดมาจากการที่ มันรวมความสำเร็จของเหล่าบรรดาแฟรนไชส์ซีหรือว่าผู้ซื้อแฟรนไชส์ แต่ละสาขารวมกันรวมกันรวมกัน นั่นแหละครับจึงจะทำให้ผู้ขายแฟรนไชส์นั้นแข็งแรงและสามารถที่จะทำกำไรทำยอดขายครอง Market Share ทั้งตลาดได้ หวังอย่างยิ่งนะครับว่า YouTube Channel สอนทำแฟรนไชส์ของผมหนุ่มธนบัลสัมมาชีพจะเป็นประโยชน์กับท่าน ขอให้ติดตามรับฟังกัน และวันนี้ ผมคงขอกล่าวไว้แค่นี้ก่อนเจอกันในบทต่อไปสนุกแน่นอนครับ